ในส่วนตัวผมเนี่ย พอดีมันก็พออยู่ได้นะครับโดย
อืม
ส่วนใหญ่คือเรามามันพอมีผักสวนพืชผักสวนครัวอย่างเงี้ยครับข้าวที่เราทำไว้ แล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่เราก็กินน้อยใช้น้อยครับประหยัดอยู่แล้วมันก็เลยพอเป็นพอไปครับอยู่ได้
อืม
ส่วนกิจกรรมร่วมกับชุมชนก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำเรื่องป่า ผมทำห้องเรียนป่าไม้ แต่ช่วงนี้หยุดไปเพราะเด็กๆเปิดเทอมแล้ว
อืม
ผมก็หยุดไป แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มมาทำเรื่องของกสิกรรมเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะครับสร้างอาหารให้กับโลกใบนี้นะครับแต่ว่า
อืม
โอ้โห
ทำเล็กๆครับไม่ได้ทำเยอะครับทำเล็กๆค่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมทำแปลงเล็กๆประมาณนิดๆที่ในสวนประมาณ2
เออ
งานนะครับที่สวนที่ผมอยู่แต่ตอนนี้ก็เพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้น ก็คือว่าลงไปทำในพื้นที่ของพ่อที่เขาทำนาอยู่นะครับ
อืม อืมครับ
ก็ผมก็ทำเพิ่มขึ้นเพิ่มจำนวนขึ้น ก็คิดว่าพยายามนะครับก่อนหน้านี้คือทำเล็กๆแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ไอ้ส่วน
อ๋อ
ถามว่าพอมาอยู่ที่บ้านปุ๊บเนี่ยความทุกข์หรือความไม่สบายใจอะไรที่เกิดขึ้นมันก็จะมีอยู่แล้วครับแต่ถามว่ามีตรงไหนก็ตรงที่ความแตกต่างของเราอย่างเงี้ยครับผมกับชุมชนคนในชุมชนส่วนใหญ่มันจะต่างกัน คือหนึ่งเราทานอาหารมังสวิรัติคนในพื้นที่ไม่ค่อยมีอันนี้คือความแตกต่างอันดับที่หนึ่งครับ
เออ
สองก็คือว่าผมก็จะชอบทำเกษตรอินทรีย์ คนส่วนใหญ่ในชุมชนก็ทำเคมีกันหมด
อืม เออเนาะ
แล้วสามคือผมก็ชอบแบบทำงานก็ไม่ค่อยชอบเก็บเงินเก็บอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
แต่ก็คนส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเน้นเรื่องเงินเรื่องอะไรกันอย่างนี้ดังนั้นความต่างของผมจุดนี้แหละที่มันทำให้เราแบบบางทีมันมีจุดท้อจุดล้าจุดเมื่อยจุดผสมกันหมดเลยครับบางทีมันก็คลายไม่ออก
อืม
แต่ว่าวิธีการของผมผมจะชอบฟังเพลงครับผมก็จะฟังเพลง
อ๋อ
เออ
ท่าน
เพลงเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
อ๋อ ผม เพลงเพื่อชีวิตที่ผมร้องเลยนะ ได้ฟังประจำ
ครับ
อืม
โอ้สาธุจริง
ผมก็จะใช้วิธีฟังเพลงพ่อท่านเพราะว่าถ้า บางทีก็ฟังเทศน์บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่หลังๆมาจะฟังเพลงพ่อท่านเพลงหลายๆเพลงอย่างเงี้ยมันผมว่ามันให้ความหมายแง่มุมบางจุดแล้วก็มันก็ผ่อนคลายด้วยครับ
ๆเออ
ทีนี้ว่า
โอ้นะครับ
ถามว่ามัน ผมก็ยังไม่เก่งนะครับแต่ว่าพยายามที่จะแบบ พยายามให้อยู่ในศีลห้าครับ
โอ
อ๋อ
ศีล
เค
ครับครับ
ห้าให้ดีที่สุดก็พยายามนะครับ ก็อาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อยครับบางทีแต่ว่า
อืม
ครับครับครับ
ก็ตั้งใจจะแบบ
อืม
อืม
ตั้งใจที่จะแบบฟื้นตัวเอง ฟื้นตัวเองก็พอมันผิดพลาดหรือเงี้ยผมก็รู้ทันทีว่าหนึ่งคือศีลของเราพร่องครับ
เออ
เมื่อศีลของเราพร่องก็อธิศีลเพิ่มขึ้นก็แค่นั้นพออธิศีลเพิ่มขึ้นใจมันก็มันเหมือนมีเรื่องใหม่เรื่องที่มันมีความยากกว่าเดิมที่เราเผชิญอยู่นะครับมันก็มุ่งหน้าต่อแค่นั้นเองครับพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็มองว่า
อืมอืม
จริงๆแล้วไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราหนึ่งคือ หนึ่งเราคือเราคาดหวังกับอะไรบางอย่างแล้วเราไปยึดกับ สิ่งบางอย่างซึ่งอย่างผมเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวชุมชนอย่างเงี้ยครับความต่างของเรามันมีความต่างกันมากพอมันต่างกันมากเราก็อยากให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยครับแต่พอมันไม่ได้ดังคิดมันก็จึงเขาเรียกว่ามันผิดหวังนะครับพอผิดหวังมันก็จะมีความท้อแท้
อืม เออ อืม
เศร้าหมองไงครับ
อ๋อ
ผมพอผมมาจับอาการตรงนี้ได้ผมก็มาโอ้จริงๆแล้วเราคาดหวังมากเกินไปก็เลยกลับมามองว่างั้นเปลี่ยนความคาดหวังใหม่ก็อย่าไปคาดหวังแบบนั้นก็แค่ว่าตัวเราพยุงตัวเองให้อยู่รอดแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ทำสวนไปทำกิจกรรมเท่าที่ทำได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมัน
อืม อืม
ก่อนหน้านี้คือมันกว้างครับมันทำเรื่องกว้างแต่ตอนนี้เราพอกว้างเสร็จเนี่ยมันก็จะกังวลมันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขยับลงมาเหลือแค่ตัวเองบริเวณเล็กๆพอมันเล็กอย่างนี้ปุ๊บมันก็ง่ายขึ้นครับ